คลิปคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random ค่ะในหัวข้อเขาคุณกับเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะคะ จะได้มีโอกาสคบกันไหมนะคะ ในช่วงที่คุณเจอคลิปคลิปนี้นะ นับไปอีก สามถึงหก เดือนนะคะ มาเริ่มกันใบแรกนะคะ Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นพูดคุย ถ้าเป็นคนคุยเก่าเป็นแฟนเก่านะ อาจจะมีการมาขอโทษ ขอคืนดี มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่จะมาปรับความเข้าใจ แต่ถ้าเป็นคนแอบชอบนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้าไปขอโอกาส อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ Wheel of Fortune ค่ะโบรู้สึกว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยคุยกันเลยนะคะ เป็นคนที่แอบชอบ ไม่เคยเริ่มต้น ก็จะมีการได้เริ่มต้นพูดคุยกัน หรือเป็นคนเก่าที่วนๆเวียนๆกลับมากันนะคะ ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลย สามไม้ค่ะ บางทีไม่คุณก็เขาอะอาจจะมีการวางแผนวางแผนที่จะเข้ามาติดต่อหรือว่า commitment กันอยู่แล้วไกลๆนะคะ Six of Wands ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเดินเกมนะคะ หรือเขาเริ่มตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าจะเข้ามาขอคืนดีกับคุณนะคะ เขาจะรีบติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือถ้าคุณคิดจะไปง้อเขาไปขอคืนดีเขา โอกาสสำเร็จสูงมากนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ The Chariot ค่ะ ต้องมีโอกาสนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มเริ่มก่อนนะคะ เอ่อ เริ่มรอการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะรอการติดต่อสื่อสาร หรือถ้ามีคนแอบชอบ คุณต้องเริ่มค่ะ เริ่มที่จะเข้าหาเขาได้แล้วนะคะ Ace of Wands ค่ะ อาจจะต้องเริ่มหรือว่ามีการติดต่อผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือว่าส่งสัญญาณก็ได้ว่าคุณชอบเขา หรือถ้าเป็นคนคุยเป็นแฟนเก่าเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เนี่ยเป็นมาด้วย The Judgment ค่ะ ใครที่รอคอยสัญญาณ รอคอยข้อความ รอคอยการตอบรับค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ สามถึงหก เดือน คุณจะได้รับสัญญาณ หรือว่าได้รับการติดต่อนี้อย่างแน่นอนค่ะ